เวลามันเปิดทีนะที right. ่ท anyway. ี <c <c ่นี่น่โดนนะเคี <c <c ่ยหมดตู้เย็นเลยไม่เหลือเคียยอะไรที่กัดปาดกระจุยอะไรที่มันอยู่ในหอตุยเตี๋ยวเลี่ยวเลยเต็งไฟอะไรกันไงไกลดึงออกมาอุ่ยข้างบนทำเสื้อแบบหน้าอยู่เลยอ่ีทำทางดึงมาบ่นเลยนะแจ้งที่ไปข้างบนลงตู้เย็นเลยนะอีตู้ ทีนี้มันมีแตงกวาอยู่หน้าตู้เย็นก่อนมีแตงกวาจะระวังเด็ดกันเนี่ยวันนี้ขึ้นไปเอาออกล่องไปสามลูกโอ้แล้วก็เอาออกล่องกับอะไรมะพร้าวคว้าวิ่งออกมาเลยวันนี้สี่ตัวมีลิงแม่ลูกอุ้มลูกลิงเยอามีอีกที่ยังไม่หมดไหนั้งหมดมีหกตัวแล้วโดนเป็นแม่ไม่หมเออไม่ค่อออกมานักที่อุ้มลูกอ่ะ เออแต,แต่ฉันก็คุณวันนี้ก็ที่จะเห็นแม่ลยคลูกเลงไม่นาอีก็บอกว่ามีตัวเล็กด้วยออมีมาอีกแล้วเ,เล็กระดับที่ว่าแม่